เพลงนี้ให้อิงดาวเป็นเทื่อสุดท้ายนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษที่พาน้องๆลำบากนะครับ เดินทางตะล่อนตะล่อนนะครับย้อนว่าความยากความจนครับพี่น้อง แล้วก็ขอโทษที่ดูแลไม่ดีนะครับ ขอโทษจากหัวใจ ขอโทษนะครับ ก็ ยังไงพี่น้องให้กำลังใจครอบครัวของอิงดาวด้วยนะครับ ขอโทษด้วยก่อนคำครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของนกนะครับมอบให้นางเอกอิงดาวนะครับขึ้นนี้พร้อมกับพลังรักจากแฟนๆด้านหน้าเวทีครับ บันทึกการแสดงเห็นทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับบ่ว่าสิเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องยังอยู่เคียงข้างนะครับ เสียงวิหกมือดีเสมอมานะครับ ความจริงบีบคอจอไว้ไอ้สมควรลา เอาจากกัน เพราะดูแลเจ้าบ่ได้คือเว้าไว้อีหลี อยู่ไปกับมีแต่จมพาลมพาลองจองฝันคนดี บ่อยากเห็นแก่โตแบบนี้กับคนที่อ้ายฮักหลาย แค่เสื้อผ้างามงามจากชุด อ้ายยังสุดยังเบิดปัญญา สิเอาเงินไปซื้อไปหาแลกมาให้เจ้า ใส่ได้ แนวกินแซบแซบมีรถมีบ้านออกเกิบเหตุงานคู่ใหม่ ยำแนมไปเบิ่งคนอื่นเชื่อใดก็เครียดให้เจ้าของที่พาน้องมาลำบากนะ ขอบคุณในวันผ่านมาที่กรุณาให้อายเบิ่งใจ ขอโทษที่อายเฮ็ดให้ เคยโอเศร้ากินคำ ความหักที่เจ้าควรใดต้องตื่นมายิ้มใส่ฝันที่งดงามบ่แม่นห้องไห้ประจำกับคำว่าน้องยังไหว แค่เสื้อผ้างามงามจากชุด อายยังสุดยังเบิดปัญญา สิเอาเงินไปซื้อไปหาแลกมาให้เจ้าใส่ได้ แนวกินแซบแซบมีรถมีบ้านออกเกิบเหตุงานคู่ใหม่ ยำแนมไปเบิ่งคนอื่นเชื่อใดก็เครียดให้เจ้าของที่พาน้องมาลำบากนะ ถ้าดวงวิญญาณของนางเอกอิงดาวเห็นคือสิดีใจครับพี่น้องฮักหลายนะครับ ขอให้นะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ อิงดาว แค่เสื้อผ้างามงามจากชุด ไอ้ยังสุดยังเบิดปัญญา สิเอาเงินไปซื้อไปหาแลกมาให้เจ้าใส่ได้ แนวกินแสบแสบมีรถมีบ้านออกเกือบเหตุงานผู้ใหม่ ยำแนมไปเบิ่งคนอื่นเทื่อใดก็เครียดให้เจ้าของ แค่เสื้อผ้างามงามจากจุด อายยังสุดยังเบิดปัญญา สิเอาเงินไปซื้อไปหาแลกมาให้เจ้า ใส่ได้ แนวกินแสบแสบมีรถมีบ้านออกเกิบเฮ็ดงานผู้ใหม่ ยำแนมไปเบิ่งคนอื่นเชื่อใดก็เครียดให้เจ้าของที่พาน้องมาลำบากน้ำขอโทษเด้อก่อนคำ ที่พาเจ้ามาลำบาก ขอบพระคุณหลายๆครับ มื้อนี้นะครับถึงว่าสภาพจิตใจทุกคนสิอ่อนแอนะครับแต่ว่าการแสดงด้านหน้าเวทีครับนกขอโทษที่ให้พี่น้องพลอยมีน้ำตาไปน้ำนะครับ กะฮักกันพี่น้องยุกกินน้ำกันกูมือนะครับบ่คิดว่าสิเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับเดี๋ยวก็ ผ่านมันไปน้ำกันเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับกราบขอบพระคุณทุกพลังรักนะครับ กะสิภาพพี่น้องนะครับ ม่วนซื่นต่อนะครับผมในช่วงนี้นะครับ